เก่งกวิทรายงานตัวครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยเก่งเคยแนะนำเรื่องของ digital tv กันไปแล้ว เชื่อว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะว่า digital tv คืออะไร แล้วมันดีขึ้นกว่าระบบเดิมยังไง แต่ว่าตอนนี้หลายๆคนมีคำถามใหม่เกิดขึ้นมาค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยได้รับคูปองที่จะเอาไปแลกกล่อง digital tv กันแล้ว แต่ว่าแล้วจะแลกยังไง ไปแลกที่ไหนแลกยากไหมมีคนมาขอเป็นตัวแทนไปแลกควรจะให้บัตรประชาชนเขาไปหรือเปล่า งานนี้มาไขคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทางกสทช ได้ออกคูปอง digital tv ค่ะ ซึ่งคูปองเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้เป็นส่วนลด หรือเอาไปใช้เพื่อแลกซื้อกล่อง Set Top Box เอามาไว้ดูทีวีดิจิตอลในบ้านของเราได้
หรือจะเอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อทีวีดิจิตอลรุ่นใหม่ๆที่รองรับ ดี วี บี ที ทู ในตัวก็ได้เช่นกันค่ะ
แล้วใครบ้างอะที่จะได้คูปองสำหรับเรื่องหลักการในการแจกคูปองเหล่านี้นะคะ ทางกสทช เขาจะแจกให้บ้านที่มีชื่อเจ้าบ้านเป็นผู้รับ ซึ่งหนึ่งบ้านที่มีชื่อเจ้าบ้านก็จะรับคูปองหนึ่งใบมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาท เฮ้ย รอนานแล้วอะไม่เห็นได้คูปองเลย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้คูปองคุณอาจจะเป็นคนที่ตกหล่น แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ call center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ จากนั้นก็กดแปดจากนั้นให้กดรหัสประจำบ้าน สิบเอ็ด หลักจากทะเบียนบ้านแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วจากนั้นระบบก็จะทำการแจ้งข้อมูล อา ยู เพื่อให้เราเอาไปเช็คสิทธิ์ต่อนะคะ โดยสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ track dot thailand post dot co dot th งานนี้ก็จะทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าคูปองของเราตกหล่นอยู่ในสถานะไหน
แล้วถ้าไม่มีเจ้าบ้านจะได้คูปองไหมเนี่ย
คำตอบก็คือแอด ยังไม่ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่ากสทช เนี่ยเขาเตรียมจะหารือกับคสช แล้วก็จัดทำคูปองส่งในระลอกที่สอง ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ไม่มีเจ้าบ้านและก็ไม่มีผู้อยู่อาศัย บ้านที่มีผู้อยู่อาศัยแต่ไม่มีเจ้าของบ้าน รวมไปถึงบ้านที่มีผู้อยู่อาศัย มีเจ้าของบ้านแต่ไม่ได้ขึ้นไว้ในทะเบียนราษฎร์ค่ะทั้งสามประเภทนี้ กสทช แล้วก็คสช จะไปหารือกันเพื่อพิจารณาแจกคูปองให้ในช่วงปลายปี หรือว่าราวเดือนธันวาคมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ห่วงแต่ คนที่เก่งพูดถึงเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนำร่องเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้คูปองที่เป็นแลกกล่อง digital tv ในช่วงนี้ก่อน ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นจะทยอยได้ตามมาทีหลังค่ะ เอ ได้คูปองมามูลค่า หกร้อยเก้าสิบบาท แต่กล่อง set top box เป็นพัน แล้วมันจะคุ้มไหมเนี่ย คำตอบคือไม่โลภก็คุ้มค่ะ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่ากล่อง set top box เนี่ยมีหลากหลายราคาใช่ไหมตั้งแต่ระดับ หกร้อย กว่าบาท ไปจนถึงพันกว่าบาท แน่นอนราคาต่างกันฟีเจอร์และออปชันต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ โดยกล่องมาตรฐานที่ทางกสทช เขาเปิดให้แลกได้เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้อย่างอื่น คือมีหน้าที่แค่เป็น set top box แปลงสัญญาณของทีวีอนาล็อกให้เป็นดิจิตอลให้ดูได้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อไม่มีฟีเจอร์เสริมไม่มีอะไรเพิ่มมา มันก็จะอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทพอดีเดะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าแหมไหนๆซื้อทั้งทีก็อยากซื้อให้ดี อยากเอาแบบมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย มีฟีเจอร์ blah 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 ตามมาด้วย นี่ก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถเอา coupon ไปแลก แล้วก็จ่ายเพียงแค่ส่วนต่างจาก หกร้อยเก้าสิบ บาทเอาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าแต่ จะไปแลกที่ไหนอะ สำหรับวิธีการแลกนั้นทำได้ สอง วิธี เมื่อเราได้ coupon มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าบ้านก็คือคนที่เขาจ่าหน้าซองถึงเนี่ย สามารถไปแลกได้ด้วยตัวเอง วิธีการก็คือนำสำเนาบัตรประชาชน และก็สำเนาทะเบียนบ้าน รวมถึงตัว coupon ที่ได้มา สาม อย่างนี้ เอาไปแสดงที่จุดรับแลก แล้วก็สามารถไปเลือกรุ่นของ Set Top Box ที่เราต้องการได้เลย เมื่อเลือกได้เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดพอดีก็จ่ายแค่ coupon ถ้าเกิดมีส่วนต่างก็จ่ายตังค์เพิ่มไป เอา Set Top Box กลับบ้านดูทีวีดิจิตอลได้ง่ายจบนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เจ้าของบ้านแบบ busy มาก ไม่สามารถไปได้ด้วยตัวเอง ก็แนะนำให้มีการมอบฉันทะไปนะคะ โดยวิธีการก็คือในด้านหลังของตัว coupon ดิจิตอลที่เขาให้มาเนี่ยจะมีตัวมอบฉันทะให้อยู่แล้ว ก็เพียงแค่เราเนี่ยเขียนกรอกข้อมูลทุกอย่างลงไป หลังจากนั้นก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของทั้งผู้มอบฉันทะและก็ผู้รับมอบฉันทะ จากนั้นก็เอาไปทำตามขั้นตอนได้เหมือนกัน ได้ set top box มาดูที่บ้านเหมือนกันนะคะอ๋ออย่างนี้ก็แปลว่าผู้ใหญ่บ้านที่มารวบรวมเอกสารของคนทั้งหมู่บ้านไปแลกก็ทำได้นะดิแอด ทำไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะสาเหตุที่ทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งผู้ที่รับมอบฉันทะสามารถไปรับตัวกล่อง set top box แทนได้แค่ สาม บ้านเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้การที่ผู้ใหญ่บ้านขอเอกสารของลูกบ้านทั้งหมู่บ้านแล้วก็ไปรับแทนอาจจะเป็นการเหมารวมแล้วก็กินค่าหัวคิว ตัดสิทธิ์ในการเลือกซื้อกล่องดิจิตอลของประชาชนด้วยนะคะ เรื่องของการหาซื้อนั้นง่ายมากค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Lotus Big C The Mall Makro Home Pro Power Buy ไอ ที City Family Mart ร้านอมรแม้แต่ เซเว่น อีเลฟเว่น เขาก็เปิดให้บริการนะคะ สะดวกง่ายไกลบ้านขนาดนี้ ใครที่ได้รับแจก coupon ส่วนลด set top box แล้วก็เอาไปใช้กันได้ หรือถ้าเกิดใครมีปัญหาและข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะคะที่ฮอตไลน์ของเขาก็คือ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ